สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินอ่าผัดกะเพราหมูสับแล้วก็ใส่กุ้งนะจ๊ะนี่จินผัดเองนะจ๊ะเนาะอ่าก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อมากินกันเลยผักมีบักถั่วพูกรอบๆเลยพี่น้องเนี่ยแตงมากินกันเลยถั่วพูอ่อนๆเลยเห็นชัดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อร่อยอร่อยเลยถั่วพูอ่อนๆนะจ๊ะใส่กุ้งนะมื้อนี้ผัดกะเพราหมูสับนี่แล้วก็มีกุ้งด้วยมีกุ้งมาใส่พริกหลายๆเลยแซ่บๆเลยพี่น้องถั่วพูกรอบๆเลยอืมกุ้งเผ็ดๆเลยแซ่บๆเลยพี่น้องรสจัดจ้านวันนี้กินข้าวสวยเด้อจ้าอืมอืมถั่วพูอ่อนๆเลยจ้ะผัดกะเพรานี่ถั่วพูเข้ากันเข้ากันเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้องคนใดบ่ทันได้กินข้าวมากินน้ำจินเลยอืมกินผัดพริกแห้งแล้วก็มีทั้งพริกสดผสมกันนะจ๊ะเนาะเผ็ดเผ็ดมากเลยอืมอร่อยเลยทีนี้นี่แหละมันถึงแซ่บหอมกุ้งมันกุ้ง เผ็ดแซ่บดี อืม กุ้งกุ้ง ผัดกะเพรากุ้งหมูสับ ผัดหมูสับใส่กุ้ง <laughs> ก็ได้ <laughs> อืม ถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะ ใส่พริกแห้งหอมๆพี่น้องเอ๋ย ถั่วพูอ่อนดีๆ กรอบๆเลย เมนูง่ายๆนะจ๊ะเนาะ วันนี้กินผัดกะเพรา กุ้ง หน้าตาผัดกะเพรา <laughs> ผัดกะเพรากุ้ง ผัดกะเพราหมูสับ ก็เมนูง่ายๆนะจ๊ะเนาะ เฮ็ดกินได้ทุกคน แซ่บๆนำ อืม ผักก็ถั่วพู ถั่วพูอ่อนๆเลย ถั่วพูกับแพงแพงเลย ผักแพงด้วยจ้ะ กุ้ง เผ็ดแต่แซ่บมากพี่น้องเอ๋ย หอมใบกะเพรา หอมพริกแห้ง อืม กุ้งผัดทั้งหัวเลย มันก็จะมันๆ อร่อยมาก อืม กุ้งมันมัน มันกุ้งมันหลาย กะเพราก็ปลูกเองนะจ๊ะเนาะ พริกก็ปลูกเอง <laughs> แต่ว่าพริกแห้งซื้อ ซื้อเพิ่นนะจ๊ะ อืม อร่อยมาก เผ็ดๆ ร้อนๆเลย อืม กุ้ง ถั่วพลูกรอบดีขนาด โอ้อิ่มเลยจ้ะพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสับใส่กุ้ง ถาดใหญ่ๆเลย อู้ แซ่บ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 มากเลยพี่น้องเผื่อน้ำดำๆเลย สำหรับคลิปนี้จินก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะ จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า